มือทางขวาของเขาทางขวา
พีคตอนจบผู้กำกับนอกบทนะคะทุกคน
ได้เอามือขวาของเขาขึ้นมา ได้คลำได้คลำคลำเดี๋ยวคลำคลำคลำ
ครับ
ได้เอามือของเขาได้จับมือของหญิงสาวคนนี้ขึ้นมา
คัดแล้ว <laughs> ผู้กำกับคัดแล้ว
เอามาใกล้ๆคิดว่าจะหอมแต่ที่ไหนได้ผู้สาวคนนี้ลืมว่ายังไม่ได้ล้างมือ ทันใดนั้นเองนี่คือความคิดทันใดนั้นเองหญิงสาวคนนี้ได้จับมือของพี่ปายขึ้นมา เหมือนกับจับจูบพิษ แต่ได้ส่งมือของพี่ปายให้กับเพื่อนของเขา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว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 
ไม่ได้
เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกก่อน
ถูกมาก
ฮะ
โมเมน
เดี๋ยว
หยุด
อะไร
ไม้ ที่ส่งมือให้กับเพื่อนเขากูจะดึงขึ้นมาแล้วจีมาหลอกเพลงต่อดิ
อ๋อ เออ พ่ออธิบายหน่อย
อะไรกันวะ
ฮะ
ฟังหลักการและเหตุผล
เออ ไม่ไงไม่ไงในความรู้สึกพี่นะในความรู้สึกพี่นะ
ปิดไมค์พี่ป๊อป
เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อคืนยังจับไม่พอเหรอวะอย่างนี้นะ
ผู้ชายคนนี้ได้เอามือทางขวาของเขาทางขวา
ขวา